อันนี้ เหลี่ยมไป เข้าจังหวะจารุพัฒน์เลยครับจารุพัฒน์บังอยู่จารุพัฒน์คงแสงแม่บอลมันหยุดก็นิ่งเอาโดนแยกมาแต่ค้าง สุดท้าย ทรงภพเล่นเร็วเลยครับ ให้มาที่ พัสกร แต่บอลข้างหน้าของโปรลิศเทโร ก็ถูกแยกไปเอาแต่จังหวะนี้พวกเขาแยกกลับมาได้แล้วครับบอลของวรนิษฐ์ เล็งแล้วเปิดลึกไปถึงทางด้านทรงภพครับ ทรงภพกาทอง เปิดยาวสวนกลับมาเลย ออกซ้ายนี่ต้องบอกว่าเสียเปรียบแล้วจะมีคนจังหวะจ่ายลูกตั้งแต่มาไม่ดีครับโอ้จังหวะให้ของทรงภพ กลายเป็นว่าถูกทางด้าน นักเตะของโปลิศเทโรตามไปเกี่ยว บอลเปิดยาวขึ้นหน้ามากลางสนาม ไปจ่ายย้อนหลังเพื่อนแม่สุดท้ายบอลไปเข้าทางของทางเทโรจ่ายต่อมาข้างหน้าจังหวะสุดท้ายยังออกมาเร็วครับ บอลเปิดยาวขึ้นมาของทรงภพ กาทอง เอาในจังหวะนี้วัฒนันถึงแล้วจ่ายต่อไปข้างหน้าให้อภิรักษ์ถึงก่อนอภิรักษ์โล่งๆแล้วครับได้หรือเปล่าอภิรักษ์ 2-0 ครับแต่ก็ถูกแย่งมา บอลเปิดยาวเข้าไปลุ้นจังหวะเอ้าแล้วก็พยายามจะ คือ ยกบอลข้ามหัวแต่ว่า วิถีมันหลุดไปเยอะครับโอ้ถือว่ารอดตัวไปครับดี เปิดด้วยซ้ายคนนี้มา ขึ้นบงได้ครับบอลในกรอบโทษจังหวะจะขึ้นบงกันบอลสอกล้นมายิงยัดเข้าไปแฉลบครับ ให้ออกมาทางด้านซ้ายที่นฤศรบุญยาลัยนฤศรเปิดจังหวะเดียวเข้าไปกรอบโทษ ได้ขึ้นบงแต่ก็ยังเบาแล้วก็ไม่ผ่านมือของทางด้านทรงภพกาทองครับจังหวะขึ้นโด่งของกฤษณการ สุวรรณโชตินะครับ แล้วครับ แล้ววางให้เพื่อน ก็แรงไปถึงทรงภพครับ ทรงภพออกบอลไปที่วิรพัฒน์จ่ายเสียอีกแล้วครับ เทโร แล้วแทงมาจังหวะนี้ได้ แม่ ยังมีอนุกูลครับ ยืนดักแล้วก็ยืนตัดไม่ได้พัสกร บนอยู่แล้ว พบเปิด ขึ้นหน้ามา ไม่ดีเท่าไหร่ครับ ยัง ได้บอลที่สุภกร ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่ทรงภพ กิภูเบศ สองตัวแสบในเกมลุกนะครับร่างเล็กแต่ มีความเปิดเข้ามาในกรอบโทษคนนี้ช่วยกันสกัดป้องกันได้ เปิดโค้งไป จังหวะนี้ ชุบบอลทิ้งมาได้ โอ้โหและจังหวะของภาคินได้แล้วจ่ายเข้าไปก่อนโทษเดียดยังมีตัวสุดท้าย ภาคินเปิดบอล โรยๆแต่ยังเข้าซองของทรงภพครับ ทรงภพเปิดยาวขึ้นมาแล้วข้างหน้า ยังถูกมงสวนกลับมาครับที่ภูเบศครับภูเบศ ดึงหนีโอ้โหทำได้สวยภูเบศ จ่ายต่อมาชิรมสุดปลายเท้าและป้ายต่อที่ภาคินเปิดจังหวะเดียวเลยยังติดโบกมันก็โอ้โหโบกไม่ดีแล้วแปติดเซฟครับซ้ำอีกทีหนึ่งไม่ได้ครับ ไม่ได้การันตีว่าจะเก็บชัยชนะเลยนะครับสำหรับบีจี เปิดมาไม่ดีผู้สินเป่าเป็นฟ้า ฟรีคิกของเทโรครับ เปิดยาวมาในกรอบเขตโทษเลยมงเช็ดได้แล้วจังหวะทะยานเข้าไปพลิกไปถึงทรงภพครับแม่ จังหวะของธนกรนี่ ยังมีอนุกูลนะครับที่ยืนเบียดบังไว้ได้แล้วบอลยาวสวนกลับมา เพชรจ่ายไปจังหวะนี้สุดท้ายยังถูกแย่มาได้ครับภาคินเก็บได้ภาคินมองลูกภาคินเปิดกึ่งยิงโยนไปที่เสาแรกทรงภพรับไปอยู่แล้วสุดท้ายโอ้โหอนุสรณ์ทุ่มมาจังหวะนี้บอลย้อนหลัง ผู้สินยังให้เล่นต่อเอาแล้วรอดสอบมามีสถานการณ์แย่ตรงนี้โอ้โห จากเพชรเปิดมาทะลุมาแล้วครับแล้วจังหวะนี้ได้ยิงติดเซฟครับโอ้โห หนนี้เป็นเซฟของ ทรงภพครับ เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษมงทิ้งมา คือศิวกรยังดักได้ครับแล้วจะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกแล้วครับชัยดมมองหาเพื่อนอยู่ชัยดม เปิดลูกนี้ลึกไปครับ ทรงภพขว้างบอลออกมาที่พงวัฒน์ บอลของเทโรเปิดเข้าไปคนนี้มงเช็ด ทรงภพเปิดยาวขึ้นมาบ้าง ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วบอลไปดุ ดนุสรณ์เปิดโค้งไปลูกนี้ โอ้โห ยังไม่เผลอครับ ดนุสรณ์เปิดไปโค้งมา แม่ปาดไปหมดครับแล้วสุดท้าย ดนุสรณ์เปิดโค้งออกมาบ้าง โดนทางด้านชินภัทรมงสกัดมาบอลมาเข้าทางภาคิน ยิงยัดไป ลูกนี้ น้ำหนัก เบาไปหน่อยครับทรงภพก็ดักทางเราไม่ได้ภาคินวันนี้ ถือว่า เป็นตัววูบวาบเลยนะครับของทางด้านเทโร บอลยาวของทรงภพโอ้โห ให้ไปที่ดนุสรณ์เปิดลึกมาถึงทรงภพครับ เปิดยาวมาเลยแต่ทางด้านสุภพ อภิรักษ์ ย้อนกลับขึ้นมาครับจังหวะจัมเบิลต่อยเพื่อนได้ดีพัชกรแล้วมาแล้วครับธนกร เปิดเข้าไปได้กรอบเป็นโทษตัวนี้ ยังถือว่า ทรงภพกะจังหวะรับได้ดีครับ แล้วเปิดบอลสวนกลับมาจับ มาป่านลูกนี้ยังหลุดกรอบไปครับ บอลเปิดยาวของทรงภพไม่ดีเท่าไหร่ จังหวะสองเป็นสุภรัตน์ขึ้นมาที่ทรงภพครับดับเบิล สวนขึ้นมา กำแพงไม่ขยายตัวเลยครับ สอนป่านลูกนี้ รับไม่ได้ครับโอ้เบาไปแล้วก็ไม่ได้ภาสกร อ้าวโดนแย่งไปอีก จ่ายต่อมาให้กับทางด้านอนุสรณ์ป้ายมาจังหวะจะป้ายต่อให้อีกทีนึงบอลที่กลายเป็นโทษจังหวะนี้ยังแย่งกันแล้วผู้ตัดสิน ยกมือให้เล่นลุกขึ้นมาเล่นต่อนะครับ เปิดมาหนนี้ ส่งผมโอ้โหเข้าไปเลยครับแม่